ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จำยายได้ไหมคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมตกใจคลิปนี้เอายายที่ไหนมาธัญญาเองค่ะคุณผู้ชมขา ธัญญาจะบอกว่า โดน โดนสาสาจ๋าแล้วก็ลูกจ๋าใช้มาซื้อของค่ะ คนเราเกิดมาเป็นแม่นะเป็นแม่และเป็นภรรยาที่ดี เราก็ต้อง บริการครอบครัวของเราถูกต้องไหมคะ ตามธัญญาไปว่าธัญญาไปซื้ออะไรนะคะคุณผู้ชมขา อุ้ยแว่นหลุดเลยโดนใช้มาซื้อนาโชซื้อ โดเจมบอกว่าอยากจะทานนาโชชีสโอเคธัญญาออเดอร์นาโชไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูคนต่อไปตามออเดอร์นะคะแม่บ้านสมองไวนี่ตอนนี้สามทุ่มครึ่งแม่บ้านก็ยังบริการ ครอบครัวอยู่นะคะตอนนี้รอนาโชเป็น drive thru นะคะเป็นอาหารเม็กซิกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ธัญญา สบายดีค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะยามค่ำคืนเปิดเพลงฟังกันหน่อยดีไหม เป็นไงล่ะ จะถึงคิวเราแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะเตรียมเงินไว้ก่อน เตรียมเงินไว้ก่อนเขาบอกว่าห้าเหรียญ something ห้าเหรียญ something ก็เกือบหกเหรียญอ่ะ เราก็เตรียมไว้หกเหรียญสิคะ อ่าแบงค์ยี่สิบไม่มีอีกตายแล้วมีแบงค์ร้อย เอาอีกจะซื้อของเขาหกเหรียญดันมีแบงค์ร้อยอ๋อไม่ นึกว่าจะซื้อของเขาหกเหรียญดันมีแบงค์ร้อยไม่ใช่มีแบงค์ยี่สิบ ซ่อนอยู่ อาหารที่นี่เดี๋ยวธัญญาให้ดูนะเดลชาโก้ธัญญาไม่ชอบทานหรอกพวกเนี้ยเจมส์นะเขาชอบ ธัญญาก็จะซื้อให้เขาไอเด็กเคเจก็บอกธัญญาบอกว่าแม่หนูฝากซื้อไอศครีมส้มหน่อยธัญญาก็จะซื้อไอศครีมส้มให้เขาส่วนตัวธัญญาเองเนี่ยวันนี้ธัญญาจะสมนาคุณตัวเองด้วยการทานไอศครีมฮังกันดัส ชนิดแบบว่า เอาให้สะใจกันไปเลยคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมเห็นธัญญาใส่เสื้อหนาวเห็นไหมเสื้อมันหนาว นิดๆอากาศเย็นตอนนี้ห้าสิบเก้า ห้าสิบเจ็ดองศาฟาเรนไฮต์ ก็คาดว่าน่าจะเป็นประมาณสัก ยี่สิบได้เปล่าหรือไม่ถึงเนี่ย มันเย็นตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันก็ร้อนกลางคืนก็เย็นอะไรก็ไม่รู้ตาข้าพเจ้าละปิดไฟเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเห็นแล้วปิดไฟกันดีกว่า เขาเห็นว่าเราแอบถ่ายเขา Hi Hot sauce please Yeah คนนี้นะขายด้วย ทอนเงินด้วยทุกอย่างเลยรับออเดอร์ด้วยที่นี่นะต้องไว เขาจะมีเวลากำหนดเลยนะว่าคนหนึ่งกี่นาทีนะคะคุณผู้ชม เขาจะมีเวลากำหนดเลยว่าคนหนึ่งเนี่ยรับลูกค้ากี่นาที เดินเข้าไปข้างหลังแล้วทยาเขาจับเวลาอยู่ ตอนนี้ สิบเก้า วินาที ยี่สิบ วินาที ยี่สิบสอง วินาทีนะ รันไปเรื่อยๆ คนขายก็กำลังไปปั่นใหญ่เลย ไปปั่นยังยังหนักหน่วง สี่สิบสาม วิ สี่สิบห้า เป็นธัญญาใจสั่นตายเลย มีใครมานั่งจับเวลาแบบนี้ นั่งนั่งสั่นนะ โอเค thank you รับออเดอร์ แล้วก็ไปทำ แล้วก็มาทอน แล้วก็ให้ลูกค้า ครบ ต้องคล่องต้องไวนะคะ Thank you so much ไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วไปดูต่อไป คนขายรู้ธัญญาถ่ายคลิปไม่พูดเยอะเลย ปกติเขาจะต้องแบบว่า เออ ขอบคุณนะคะ Have a nice night วันนี้แบบว่าเขาแบบเงียบ คนเดียว คุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่เมืองไทยคงเหมือนกันนะ ร้านพวกเนี้ย เวลาลูกค้าซื้อ drive thru เนี่ย จะจับเวลาทันทีเลยว่า ปุ๊บ คนหนึ่งนี้บริการกี่นาทีนะคะ ดีเนาะว่องไว แต่ถ้าเป็นธัญญามีใครมานั่งจับเวลาอย่างนี้ธัญญามือไม้อุ๊ย มือไม้สั่นเลยทำไม่ได้ ต่อไปเราก็จะมาแวะที่ Ralph Ralph มาตอนแรกมาอเมริกาตอนแรกเรียกว่าไงมะลาบ ไปลาบกัน เจมเดี๋ยวไปซื้อของที่ลาบเคเจเดี๋ยวแม่ไปลาบลาบเลยลาฟเจมเจมส์บอกธัญญาว่าไม่ไม่ใช่เรียกว่าลาบไม่ใช่ Ralph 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 ไม่รู้ถูกเปล่าก็ไม่รู้พูดไปงั้นอะไปเราไปซื้อไอติมกันดีกว่า ที่ Ralph นะคะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ใส่แว่นด้วยวันนี้เป็นยายเลยคุณผู้ชม ยายธัญญา ตอนนี้คนเรียกน้าอย่าเพิ่งเรียกธัญญาว่ายายนะคะ หรือว่าป้านะ เอาแค่น้าก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะลูกๆหลานๆไปเราไปซื้ออากาศเย็นๆสบายคุณผู้ชมเอาออกด้วยเหมือนคนบ้าเลย ว่าซื้อแต่ไอศครีมไม่ได้ เพราะว่าใจฉุกคิดขึ้นมาว่าพรุ่งนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็เลยเดินไปดูไก่กันดีกว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นธัญญามาบ่อยๆ แล้วก็จะไปอยู่ไม่กี่ที่นะคะ แถวบ้าน ของก็ขยันลดราคากันจังเลยคุณผู้ชมค่ะ ไอ้หนูลดไอ้นี่ลดไอ้นั่นลดตอนนี้จะเต็มไปด้วย turkey เลยเพราะว่าใกล้ Thanksgiving ไก่สงสัยจะไม่มีลดราคาถูกมากเลยตัวยักษ์มากเลยอย่างกับตัวอย่างกับลูกหมูอะคุณผู้ชมไม่ใหญ่ก็ดูเอาใหญ่จริงๆดูสิมันเริ่มเลยอะเหรียญเก้าสิบเก้าเราไปดูไก่ดีกว่า จะทำก๋วยเตี๋ยวเอานี่แหละ เอาอะไรดีนะ ทำไมวันนี้โอ้ยลดราคาอีก โอ้โห ฟุก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ลดนะคุณผู้โอ้ย buy one get one free ตายละ ยังไงเนี่ย เยอะจัง เอาไหนดี อันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ไอศครีมส้มอันนี้เลย นี่ ยี่ห้อนี้เขาจะชอบมากธัญญาซื้อเขาสักสองอันกันแล้วกัน สองอันเองแม่ขี้เหนียว สองอันพอแล้วกินอะไรเยอะแยะคุณผู้ชมค่ะ ธัญญาวันนี้ไม่ลดราคา ไม่ลดเลย ดีแล้วที่ไม่ลด เพราะถ้าไม่ลดก็จะไม่ซื้อเยอะ ถ้าลดแล้วจะซื้อเยอะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย จะซื้อไปผิดอีก เจ chocolate chip ของเจมส์ช็อกโกแลต peanut butter อยากจะซื้อผักใช้ผัก ผักโขม ผักโขม เอาเซนอันละสามสิบสองที่เมืองไทยเท่าไหร่คะเป็นเนสขาดไม่ได้ ชอบมากทั้งคนทั้งนกธัญญาเอาไปหนึ่งอัน คุณผู้ชมธัญญาชอบ นี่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 อร่อย fruit nut สองอันเลย เสร็จบ้านสมองไวกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นกินไอศครีมให้สบายใจนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ good night ค่ะ